สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ PODCAST หนังสือมีชีวิต ในคลิปนี้ดิฉันจะพาทุกคนก้าวเข้าสู่โลกแห่งความสุขของเด็กผู้หญิงคนหนึ่งชื่อว่ากะทิ ดิฉันนางสาวชยานานันทกิจดำรง คณะบริหารธุรกิจ เศรษฐศาสตร์ และการสื่อสาร สาขาวิชาการท่องเที่ยว
และดิฉันนางสาวลีลาวดี ท้าวคำ คณะบริหารธุรกิจ เศรษฐศาสตร์และการสื่อสาร สาขาวิชาการท่องเที่ยว
หนังสือที่ดิฉันได้หยิบยกมาในคลิปนี้ เป็นหนังสือวรรณกรรมสร้างสรรค์ยอดเยี่ยมแห่งอาเซียน ประเภทนวนิยาย ประจำปี 2549 ชื่อเรื่องว่าความสุขของกะทิ เขียนโดยนักเขียน งามพรรณ เวชชาชีวะ ปีที่พิมพ์ 2546 ค่ะ
ความสุขของกะทิ เล่าเรื่องราวของน้องกะทิ เด็กหญิงวัย9 ขวบ ที่กำลังจะต้องสูญเสียแม่ ซึ่งป่วยเป็นโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรง แม่รู้ตัวดีว่าไม่สามารถเลี้ยงดูกะทิได้ จึงฝากกะทิให้ตากับยายเลี้ยง กะทิเติบโตมาด้วยความรักของตาและยาย มีชีวิตอย่างสุขสบายในบ้านหลังน้อยริมคลองอันแสนอบอุ่น กะทิมีครอบครัวที่เอาใจใส่ดูแลกะทิด้วยความรักและความห่วงใยจากใจจริง เธอมีคุณตาที่เคยเป็นทนาย ซึ่งสามารถเรียกเสียงหัวเราะจากกะทิและครอบครัวได้อยู่เสมอ คุณยายของกะทิท่านเป็นคนเคร่งครัดและหัวโบราณ แต่ถึงกระนั้นก็สอนกะทิเรื่องต่างๆนานา อาทิเช่น การทำอาหาร การอยู่ในสังคมเป็นต้น พี่ทองเป็นคนที่เข้าอกเข้าใจกะทิเป็นอย่างดี และเป็นคนที่มีบุญคุณต่อกะทิ เพราะว่าพี่ทองเคยช่วยชีวิตกะทิไว้ตอนกะทิเป็นเด็กเล็ก น้าดาและน้ากัน ซึ่งเป็นคนที่ห่วงใยกะทิ และคอยหาสิ่งดีๆให้กะทิอยู่เสมอ และเป็นคนที่พูดปลอบใจกะทิในยามที่กะทิเศร้าโศกเสียใจ และที่ขาดไม่ได้ก็คือแม่ของกะทิ ที่ถึงแม้จะจากไปก่อนวัยอันควร แต่ก็จัดสิ่งต่างๆไว้ให้กะทิอย่างดิบดี ด้วยความรักและการเอาใจใส่จากใจจริง
ความรู้สึกหลังจากที่ได้อ่านแล้ว เป็นความรู้สึกที่ซาบซึ้งกินใจ โดยซึมซับจากการอ่านตัวหนังสือที่ถูกถ่ายทอดออกมาในแต่ละบรรทัดของนักเขียน ทำให้เราเหมือนเป็นกะทิเสียเอง ในหัวเกิดคำถามมากมาย อีกทั้งภาพประกอบในเล่มยังทำให้รู้สึกถึงกะทิที่เหงาหงอยและโดดเดี่ยวจริงๆ ถึงแม้ว่ากะทิจะได้รับความรักจากปู่กับย่าก็ตาม แต่ลึกๆในใจแล้วความรักและไออุ่นจากแม่ก็เป็นสิ่งที่หาอะไรมาทดแทนไม่ได้เลย ความสุขของกะทิ เป็นหนังสือเล่มที่สวยงาม อบอุ่น เรียบง่าย โศกเศร้า แต่ก็ให้ความหวังในเวลาเดียวกัน เปี่ยมไปด้วยความสุขและละมุนอย่างที่สุด ภาพบรรยากาศชีวิต บรรยายความเป็นอยู่ชัดเจนและสัมผัสได้ ความทุกข์ที่เกิดขึ้นในระยะเวลาอันสั้น เปรียบดังคลื่นลูกใหญ่ที่ซัดเข้ามาแล้วก็ซาไป ช่วงชีวิตหนึ่งที่กะทิต้องพบเจอกับเรื่องราวที่เด็กในวัยเดียวกันคงทำใจได้ยาก แต่กะทิเลือกแล้วที่จะเข้าใจและผ่านสิ่งเหล่านั้นมาได้ ความสุขของกะทิจึงเกิดจากการเรียนรู้ว่าความทุกข์หน้าตาเป็นเช่นไร และก้าวผ่านมันมาด้วยพลังแห่งความสุข ความรักที่กะทิได้รับจากทุกคน เสมือนภูมิคุ้มกันที่ทำให้กะทิแข็งแกร่งและมีความสุขได้ ความสุขของกะทิจึงเกิดขึ้นเมื่อกะทิอยู่กับปัจจุบันไม่อาลัยกับอดีตที่เธอต้องเสียแม่ไป และไม่โหยหาอนาคตเพื่อตามหาพ่อ แต่เธอกลับเลือกชีวิตที่เป็นสุขอย่างที่เคย แม้กะทิจะผ่านเรื่องราวมาอย่างหนักหนา แต่เธอก็เลือกที่จะใช้ชีวิตอย่างเป็นสุข ครอบครัวที่นิยามขึ้นมาจากความอบอุ่น ความรักที่ทุกๆคนรอบตัวมีให้กะทิ และการเลือกอยู่กับปัจจุบัน คงจะเป็นความสุขในแบบที่กะทิเลือกแล้ว
ความสุขของกะทิ ผลงานของงามพรรณ เวชชาชีวะ วรรณกรรมเรื่องเยี่ยมที่คุ้นหูใครหลายคน จากรางวัลการันตีที่ได้รับ รางวัลวรรณกรรมสร้างสรรค์ยอดเยี่ยมแห่งอาเซียน หรือซีไรต์ ประเภทนวนิยาย ประจำปีพุทธศักราช 2549 จะว่าไป หนังสือเล่มนี้มีอายุไม่ต่ำกว่า 12 ปี ถูกตีพิมพ์มาแล้วกว่า 100 ครั้ง รวมถึงยังถูกซื้อลิขสิทธิ์นำไปได้รับการแปลเป็นภาษาต่างๆ มีนักจิตวิทยาชื่อ วินโฮเฟน เคยให้นิยามคำว่า ความสุข ว่าหมายถึงการประเมินของแต่ละคนว่าชื่นชอบชีวิตโดยรวมของตนเองมากแค่ไหน การที่เราบอกว่าเรามีความสุข จึงหมายถึงเรารู้สึกชอบหรือพึงพอใจกับชีวิตเรานั่นเอง คนที่มีความสุขนั้นเป็นคนที่แทบจะไม่รู้สึกวิตกกังวลกับชีวิตตนเอง ชอบความสนุกสนาน อยู่กับเพื่อนฝูง และชอบประสบการณ์ใหม่ๆ หลายท่านคงมีความสงสัยอยู่ว่า ความสุขมีความสำคัญอย่างไร ความสุขไม่เพียงจะทำให้เรามีชีวิตที่ดี มีรอยยิ้ม สดใส กระชุ่มกระชวย ทำอะไรก็น่ายินดีปรีดาไปเสียทั้งหมด แต่ความสุขยังช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการเรียน การทำงาน เมื่อเรามีความสุขกับสิ่งที่เราทำ ผลของมันย่อมออกมาดีตามไปด้วย และเมื่อการทำงานกินเวลากว่าค่อนชีวิต เพราะฉะนั้นการทำงานอย่างมีความสุขจึงมีความสำคัญอย่างยิ่งยวด สุดท้ายนี้อยากจะบอกว่า นวนิยายเรื่องความสุขของกะทิ เป็นเล่มที่อ่านกี่ครั้งก็ไม่เคยเบื่อ ประทับใจทุกครั้งที่หยิบมาอ่าน อ่านทุกครั้งก็จะน้ำตาไหลทุกครั้ง บอกได้เลยว่าเป็นหนังสือที่ควรมีไว้ครอบครอง ความสุขของกะทิอาจจะเจ็บปวดสำหรับเด็กหญิงเล็กๆคนหนึ่ง แต่มันเป็นความจริงที่เธอต้องยอมรับและผ่านมันไปให้ได้ กะทิก็เช่นกัน ขอขอบคุณที่ร่วมรับฟังกันมาจนจบ และในคลิปนี้ สวัสดีค่ะ